วันนี้เวลา เก้านาฬิกาหกนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ในการนี้ท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่น เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ และในโอกาสนี้ทรงวางพวงมาลัยถวายสักการะพระพุทธสิหิงค์ซึ่งประดิษฐานอยู่ภายในพระที่นั่งพุทไธสวรรย์ จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังพระที่นั่งศิวโมกขพิมาน ทอดพระเนตรนิทรรศการพิเศษเซรามิกแห่งแหลมทอง และแดนอาทิตย์อุทัย สานตำนานสายใยไม่เสื่อมคลาย ในพาณิชยวัฒนธรรมโลก ที่กรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับจังหวัดซากะ และพิพิธภัณฑ์เซรามิกแห่งคิวชูประเทศญี่ปุ่นจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ทรงส่งเสริมงานหัตถกรรมไทย จากวิถีพาณิชยวัฒนธรรมพื้นบ้าน สู่ระดับประเทศและระดับสากล และเนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปี แห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับญี่ปุ่น สำหรับเครื่องปั้นดินเผาของเมืองอาริตะ จังหวัดซากะ เป็นงานหัตถศิลป์ที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ สิบเจ็ด จากการสำรวจเคยพบเศษเซรามิกอาริตะ ใต้แม่น้ำเจ้าพระยา ทำให้ทราบว่าเครื่องถ้วยเซรามิกจากเมืองซากะจำนวนมาก เคยถูกส่งมาที่ประเทศไทย ผ่านทางช่องทางการค้า การแสดงนิทรรศการในครั้งนี้ จังหวัดซากะได้นำเครื่องเคลือบเซรามิก จากพิพิธภัณฑสถานเซรามิกแห่งคิวชู จำนวน แปดสิบสอง รายการ เก้าสิบเจ็ด ชิ้น มาจัดแสดง รวมกับเครื่องปั้นดินเผาไทย จากแหล่งโบราณคดีทั่วประเทศจำนวน เก้าสิบ รายการ บางชิ้นเป็นโบราณวัตถุสำคัญ และเป็นประจักษ์พยานแห่งการติดต่อสัมพันธ์ลึกซึ้งยาวนานของสองประเทศ โบราณวัตถุชิ้นสำคัญจากเมืองอาริตะ ได้แก่ ขวดทรงแปลงตีชา เขียนสีลงยาเคลือบลายดอกโบตัน และเด็กชายจับปลาดุกด้วยน้ำเต้า มีอายุมากกว่า สามร้อย ปี ส่วนของไทยชิ้นสำคัญได้แก่ กระปุกสังคโลกสองหู พุทธศตวรรษที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด จากแหล่งเตาศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย กุณฑีสังคโลกพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ได้จากการขุดค้นที่วัดมหาธาตุจังหวัดสุโขทัย และชุดชามเบญจรงค์พุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ นิทรรศการที่น่าสนใจ หก หัวข้ออาทิ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า วิวัฒนาการเซรามิกแห่งสองสายใหญ่ ญี่ปุ่นไทย ในโลกพาณิชยวัฒนธรรม สำรับข้าวหวานอาหารญี่ปุ่นไทย แสดงวัฒนธรรมอาหารคู่กับภาชนะที่มีบทบาทสำคัญมาตั้งแต่อดีต โอกาสนี้ทรงวาดภาพฝีพระหัตถ์บนแจกันเซรามิก ภาพชามบะหมี่ญี่ปุ่น พร้อมทั้งทรงลงพระนามาภิไธยสิรินธรเพื่อเป็นที่ระลึก โดยจะนำไปเคลือบและเผาเคลือบก่อนจึงจะเสร็จสมบูรณ์ ผู้สนใจสามารถเข้าชมนิทรรศการพิเศษในครั้งนี้ได้จนถึงวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ พระที่นั่งศิวโมกขพิมาน พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร เปิดวันพุธถึงวันอาทิตย์ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ปิดวันจันทร์และวันอังคาร เวลา สิบสี่นาฬิกาเจ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ รองศาสตราจารย์สมหมายผิวสะอาด อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี พร้อมด้วยผู้บริหารและนักศึกษาของมหาวิทยาลัย เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดกิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัย และขององค์การนักศึกษา สภานักศึกษามหาวิทยาลัย โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์พิชัยจันมณี อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ พร้อมด้วยผู้บริหารของมหาวิทยาลัย เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดกิจกรรมต่างๆ โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์ฤกษ์ชัยฟูประทีปสิริ รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก พร้อมด้วยผู้บริหารของมหาวิทยาลัย เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดกิจกรรมต่างๆ โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายณัฐวรพล รัศสิริวัชรบุญ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร พร้อมด้วยผู้บริหารและนายกสมาคมศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัย เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดกิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัย และของสมาคมศิษย์เก่า โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางวัชรีจิวาลักษณ์ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ พร้อมด้วยผู้บริหารของมหาวิทยาลัย เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดกิจกรรมต่างๆ โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์จตุฤทธิ์ทองปรอน รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา พร้อมด้วยผู้บริหารของมหาวิทยาลัย เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดกิจกรรมต่างๆ โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ศาสตราจารย์สุวัฒน์ธัญรส อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย พร้อมด้วยผู้บริหารของมหาวิทยาลัย เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดกิจกรรมต่างๆ โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์ประมุขอุณหเลขกะ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ พร้อมด้วยผู้บริหารของมหาวิทยาลัย เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดกิจกรรมต่างๆ โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์โคสิทธิ์ศรีภูธร อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน พร้อมด้วยผู้บริหารของมหาวิทยาลัย เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดกิจกรรมต่างๆ โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางชนพัฒน์พิมพา นายกสโมสรโรตารี่กรุงเทพรัชดาภิเษกและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ สนับสนุนงานกาชาดออนไลน์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายอาจเตาลานนท์ รองประธานอาวุโส เครือเจริญโภคภัณฑ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช คณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์ คณะผู้บริหารบริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น และคณะกรรมการตัดสินการประกวดภาพถ่าย สัตว์มีค่าป่ามีคุณ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานผลการจัดการประกวด โอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการประกวดร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายธีรศักดิ์ดำรงศิลป์และครอบครัว เฝ้าทูลละอองพระบาท น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องผลิตหน้ากากอนามัย พร้อมอุปกรณ์ติดตั้ง และผ้าสำหรับผลิตหน้ากากอนามัย เพื่อพระราชทานแก่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา นายทวีศักดิ์ก่ออนันตกูล กรรมการและรองเลขาธิการ มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและคณะ นำผู้บริหารหน่วยงานที่สนับสนุนการดำเนินงาน โครงการต่างๆของมูลนิธิ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ คณะผู้บริหารสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน เพื่อสนับสนุนงบประมาณ ในการดำเนินงานโครงการพัฒนาบทเรียนออนไลน์ และส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาบาลี คณะผู้บริหารธนาคารฮ่องกงและเซี่ยงไฮ้แบงกิ้งคอร์ปอเรชั่นจำกัด เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน เพื่อสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงาน โครงการเสริมสร้างขีดความสามารถของครูและนักเรียน ในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน และของเด็กและเยาวชน ในสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนกระทรวงยุติธรรม คณะผู้บริหารการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน เพื่อสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงาน โครงการ ไอ ซี ที เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต สำหรับชุมชนชายขอบ ในพื้นที่โครงการตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขยายผลสองแห่งงวดที่สอง คณะผู้บริหารมูลนิธิใจกระทิง เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน เพื่อสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินโครงการดิจิทัลและวิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นระยะที่หนึ่ง คณะผู้บริหารบริษัท เอส วี โอ เอ จำกัดมหาชน เฝ้าทูลละอองพระบาท น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ เพื่อพระราชทานแก่นักเรียน โรงเรียนอนุบาลพไทยวิทยา มูลนิธิชัยพัฒนา นางยิ่งรักษณ์สิริสิงห์และครอบครัว เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน เพื่อสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงานของมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุล ประธานคณะกรรมการดำเนินการ โครงการเยาวชนรางวัล สมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล มูลนิธิ รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะ นำผู้ได้รับพระราชทานทุนโครงการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบถวายบังคมลา ก่อนเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ณต่างประเทศ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดท่าทอง ในการพระราชทานเพลิงศพ นางสมรัตน์แทนขำ นางสมรัตน์แทนขำ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ที่ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ เป็นบุตรีของนายสื่อกับนางกิมไล นามสกุลเดิมรัตนนันทวาทีเมื่อสำเร็จการศึกษาสูงสุดระดับอนุปริญญาด้านการบัญชี ได้ช่วยธุรกิจครอบครัว ซึ่งประกอบอาชีพด้านการประมงและแพปลา รับหน้าที่ทำบัญชีแพปลา และรับทำบัญชีสินค้าห้างร้านต่างๆ ในพื้นที่ตำบลปากน้ำ ด้านครอบครัวสมรสกับพลเอกประสาทแทนขำ มีธิดาสามคนนางสมรัตน์ได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์ ทั้งภรรยาที่คอยสนับสนุนช่วยงานสามี และเป็นแม่ที่ประเสริฐ อบรมเลี้ยงดูลูกๆอย่างดี จนจบการศึกษาระดับปริญญา มีหน้าที่การงานที่มั่นคง รวมถึงคอยดูแลเอาใจใส่พ่อแม่ ญาติพี่น้อง และครอบครัวสามี เมื่อเข้าวัยชราเริ่มเจ็บป่วยด้วยโรคสมองเสื่อม และมีอาการพาร์กินสันต่อมาในเดือนสิงหาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า พบว่ามีภาวะเส้นเลือดในสมองแตก ภายหลังมีภาวะติดเชื้อในปอด นางสมรัตน์แทนคำได้ถึงแก่กรรม เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิริอายุ แปดสิบสี่ ปี